นี่ครับต้นนี้ครับต้นนี้บ่ได้เฮ็ดนี่ผมก็บ่ได้เฮ็ดต้นนี้ผมบ่ได้เฮ็ดผมปล่อยธรรมชาติเนาะใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยธรรมชาติบ่ได้เสริมบ่ได้เฮ็ดเสริมรากฝอย บาดนี้ต้นนี้ผมเฮ็ดครับผมที่ผมถ่ายให้พ่อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วครับตัวนี้คือผมได้เฮ็ด ทำ รากฝอยให้สมบูรณ์ยอดก็เลยแตกออกต่อไปเบิ่งต้นต่อไปนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ต้นนี้ผมก็บ่ได้เฮ็ดต้นนี้หาผมก็บาไว้เพื่อเปรียบเทียบให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ผมบ่ได้เฮ็ดต้นนี้ ก็สิแตกยอดซาในจักหน่อยพี่น้อง อามาเบิ่งต้นที่ผมเฮ็ดตัวบัดนี้ นี่แหละต้นนี้คือเฮ็ด ต้นที่ผมเฮ็ดเฮ็ดเสริมฮากฝอยพี่น้อง เสริมฮากฝอยที่ผมลงคลิปก่อนๆนะครับ เสริมฮากฝอย มันจะงามไวพี่น้อง มันจะกินปุ๋ยได้ง่ายได้ไวฮาก จะออกหลายพี่น้อง ฮากจะออกหลาย ออกไวแล้วมันก็กินอาหารได้หลายพี่น้อง นี่แหละต้นนี้ผมเฮ็ดเฮ็ดเอาเพื่อเปรียบเทียบให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ผมได้เฮ็ดบอลลูนสร้างรากฝอย ดึงยอดสร้างใบพี่น้อง สูตรที่ผมเฮ็ดมานั่นแหละ แล้วผมเฮ็ดครั้งต่อไป ผมสีถ่ายหาคนมาเป็นมือกล้องให้ถ่ายคักๆให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเฮ็ดแบบใด การผสมการเฮ็ด อันนี้คือต้นนี้ก็คือบ่ได้เฮ็ดพี่น้องต้นนี้คือบ่ได้เฮ็ดผมบาไว้บาเป็นต้นเป็นต้นไว้ ต้นนี้ผมบ่ได้เฮ็ดเอามาเบิ่งต้นที่เฮ็ดอีกบัดนี้ นี่ครับต้นนี้ผมก็เฮ็ด ผมก็ได้เสริม ผมก็ได้เสริมทั้งรากสร้างราก เสริมบอลลูนเสริม หน้าดินให้มันอุดมสมบูรณ์ให้มันซุ่มเย็น ให้มันเกิดรากฝอยได้ดีพี่น้อง ผลตอบรับก็ได้ผลเกินคาดพี่น้องพอใจหลาย ทุเรียนเฮาก็งามไวสมบูรณ์เร็วพี่น้อง แต่ แต่กา นั้นพี่น้องผมไม่ได้เคยฉีดยาเคมีแมลงจักเทือเดนี่ เพราะว่าผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีมันก็เลย แข็งแน่จังหน่อยแข็งแรงถึงไม่กินก็กินน้อยพี่น้องกินน้อย แมงไม้กินน้อย ผมก็สีดแต่น้ำส้มควันไม้แน่ อาทิตย์ละเทือหรือสองอาทิตย์ต่อเทือเอามาเบิ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้องต้นนี้บ่ได้เฮ็ดบัดนี้ ต้นนี้บ่ได้เฮ็ดพี่น้องเบิ่ง เนี่ยที่ผมบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เสริมฮากนะพี่น้อง บ่ได้เสริมฮากฝอยบ่ได้มีการบำรุงฮากฝอยเอาไว้เพื่อเปรียบเทียบผู้แหละ อีกประมาณจักสามเดือนผมก็จะได้เฮ็ดละจูนี่รุ่นนี้ผมเฮ็ดเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเพื่อเอาไว้เปรียบเทียบ นี่ครับต้นนี้เฮ็ดต้นนี้ ต้นนี้แต่ก่อนส้มๆบ่มีฮอดใบพี่น้อง ผมก็เลยได้ทำเฮ็ด ผมได้เฮ็ดได้ทำสร้างฮากฝอยขึ้นมาดึงยอดมันก็เลย ฟื้นตัวได้พี่น้อง หาไปเบิ่งอีกรูปบัดนี้พี่น้อง เอาไปเบิ่งกัน นี่ ต้นนี้ก็ได้ ต้นนี้ผมก็เฮ็ดคือกัน พี่น้อง ต้นนี้ผมก็เฮ็ด กำลังแตกโป่งยอดอย่างมโหฬารเลย แตกโป่งหนวดเต็มเลยพี่น้อง นี่นะผมก็สิได้ เฮ็ดต่อไปเบิดสุดต้นแหละอีกจักหน่อยนะครับเบาบางฝนจักหน่อยก่อน นี่ครับ ทุเรียนดินทรายพี่น้องที่รวทุเรียนดินทรายมันเลยบ่เขียวเข้มปานใด ลักษณะของทุเรียนดินทรายมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ต้นนี้ผมก็เฮ็ดนี่กำลังป่งยอดเต็มเลยพี่น้อง กำลังป่งยอดเลย กำลังป่งยอด สุดยอดสุดยอดพี่น้อง จากใบน้อยๆกับใบหลายเลยพี่น้อง ตัวนี้ก็ปีกั้วที่ผมเฮ็ด เสริมรากฝอยสร้างรากฝอยก็ป่งยอดป่งใบได้ดีที่สุดเลย หลายต้นก็คือกันพี่น้องกำลังยอดอ่อนเต็มเลย ทุเรียนทุเรียน ทุเรียนอินทรีย์พี่น้อง แล้วช่วงหลังๆมานี่ครับประมาณปีมานี่ รู้สึกว่าสิใหญ่ไวผิดปกติ เบิ่งลำต้นเขาแตกลายงาออกมา ลำต้นเขาเบ่ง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 แตกออกมาพอดีใส่ปุ๋ยคินแมนหิวปุ๋ยหิวฮิวมิกพัดตาคินแมนนะครับ ปุ๋ยฮิวมิกพัดตาคินแมน ผมบ่ได้ใส่เคมีจากเถือ ใส่แต่ปุ๋ยฮิวมิกแล้วก็ ฝุ่น ฝุ่นแล้วก็หน้าดินที่ผมมัน เฮ็ดเสริมฮากฝอยเลยพี่น้อง แต่ละต้นก็เป็นได้ผลที่น่าพอใจ เขาบำรุงฮากฝอยเขาไว้ให้เขาสมบูรณ์บ่ให้เขาถึงผลกระทบ เขาก็เลยงามแต่งแตกยอดได้ดีพี่น้อง แต่ละต้นแต่ละต้นโอ้โหน่าพอใจ อ่าสำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กดไลค์กดติดตามให้เด้อเป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าแน่ อ้าวจังขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนที่ติดตามชมสวัสดีครับ